โอเคเว้ยทุกคนวันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็น Warden ผู้หญิงเว้ยก็คือวันเนี้ยไอคิมมันจะเป็นทอมเว้ยเอ้ยไม่ใช่เป็นทอมดิเป็นเป็น แอล จี บี ที เว้ยทุกคนก็คือแบบเห็นไหมว่าเขาเปิดโลกรับกันแล้วใช่ไหมโอเคไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดคลิปไม่ทัน
Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual.
เฟรน คราฟ Official
อุ๊ยตายเยอะขีดอุ้ย
เฮ้ยนี่ มาเร็วมาเร็วนี่
เจอต้นหมวยอุ้ยต้นหมวยอืมเจอต้นไม้จะเกิด
ตัวผมแบบ สวยมากอะเออสดสดสนใจมากอะน้องน้อง ขู่เดี๋ยวนี้เขาแบบเปิดโลกแล้วใช่ไหมผมผมก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรนะเว้ยแบบพวก
เนี่ยโลกนี้ไม่มีใครเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย
แอล จีบี ที อะไร Q บวกอะไรน่ะเออถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะครับเพราะว่า
พี่ฉันก็ที่หนอ
ไม่รู้เหมือนกันอะเออแต่แบบผมก็ไม่ได้อะไรเว้ย
ว่าแต่
ผมขอเตือนเลยนะคลิปนี้ถ้าเกิดผมพูดอะไรหยาบคายไปแบบแรงไปหรือว่าเหยียดเพศอะไรก็
ดู ดี อะไร ครับพ่อ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ด่าแล้วทุกคนนะทุกคนผมผมด่าเพื่อนผมนะทุกคนก็คือไอ้คิมนี่แหละมัน มันแบบ
การ
เพื่อนอะเนาะเพื่อนแม่งทำตัวอย่างเงี้ยมันก็แบบ
นี่
ไม่ได้ว่าทุกคนนะเว้ยแบบมันตลกอะเออ
เดี๋ยวที่เลย
แบบไอ้คิมเนี่ยเออกูว่าเพื่อนกูจบอืมโอเคทุกคน
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
นี่ไอ้คิมมันจะทำอะไรวะเสียงโคตรแลบแหล่อะนี่ผมผมทุบก่อนแล้วกันนะแกล้งทุบก่อนแกล้งทุบไปก่อน
ได้ยินเสียงอะไรอะใครอะ
เดินมาเดินมา เปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย Warden เฮ้ยมันจะมาทำอะไรฉันไหม
ไง ไง ขอไงไปก่อนเรียบเรียบ
มันจะมาทำอะไรฉันไหม
ไง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยตายจะเจ็บ
เจ็บเจ็บ <laughs> ไง เธอ เป็นใคร ถามง่ายๆเลยเธอเป็นใคร
ฉัน ฉันฉัน ฉันหลงทางมาน่ะฉันมาเล่นเป็นครั้งแรกเลย
หลงทาง หลงเธอได้ไหม <laughs> หลงเธอได้ไหม หลงเธอได้ไหม หลงเธอได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
อุ๊ยหลงเธอได้ไหมอุ๊ย อุ๊ยไม่ตายเขาก่อนนั้นเนี่ยแตงแตงมาทำมาปงมาพูดอะไรอย่างนี้
เขินอะไร เสียงเป็นไร เสียงเป็นไรโอ้โห เสียงเป็นไรอะเฮ้ย
แต่เกิดแล้วอ่ะเขาเสียงเขาเป็นแบ้บประมาณเนี้ยเออ
เย เสียงเป็น อือหือ อ่ามีแฟนยังผมเป็นคนอะไรไม่รู้ชอบพิมพ์แบบเว้นวรรคเลยทุกคนสังเกตแต่ละคลิปอะเออ
ยังไม่มีเลยอ่ะแล้วแกล่ะมีแฟนหรือยังอ่ะ
อือหือ ไม่มีเลยนี่ทุกคนไม่มีเลยแบบผมเพื่อเป็นติดติดโลกถ้าเกิดพิมพ์ใน Minecraft ชอบพิมพ์เว้นวรรคเออไม่ม
ไม่มีเลยเหรอ สีนสนใจอะแบบ
ไม่มี
เอา
โอ้ได้หรอ ได้เลยอะไรล่ะได้หรอ ได้เลยหรอ
เฮ้ยรีบตกลงนี้ได้เลยเหรอไม่ไม่กลัวเหรอ
ต้องทำไง ต้องทำไงบ้างอ่ะ ต้องทำไงบ้างอ่ะโอ้โหถามหน่อยละกัน
อืมคือคือเธอต้องมาช่วยเราแบบเอาชีวิตรอดอ่ะคือเราแบบ
โห ทำไม
ของแบบขาดมาก
ไม่ทำเสียง
ของเราโคตรขาด
ปกติ ทำไมไม่ทำเสียงปกติโอ้โห
ขาดสุดๆ
<laughs> ก็เสียงไม่แหบแน่เลยจบคลิปเนี้ยทุกคนโอ้โหมันทำคลิปด้วยนะมันเห็นมันทำคลิปด้วยอืม
นี่แหละเสียงปกติของเรา
อ๋อ
ใช่แล้วเสียงที่เราเป็นอย่างนี้แหละ
ต้องการอะไรไหม ต้องการอะไรไหมต้อง
ต้องหาอะไรต้องการอะไรแล้วฉันตอนนี้ฉันต้องการอาหารฉันหิวข้าวมากฉันจะตายแล้ว
เออ อาหารนี่เอาไปเลย นี่เอาไปเลยโอ้โห
อุ้ยขอบคุณเธอมากเลยวู
โอ้โห
้ วู
เรามีให้
้ วู้
ทุกอย่าง
วู้
เรามีให้ทุกอย่างโอ้โห
เรามีให้ทุกอย่างเลยโหลแน่ใจหรือเปล่าเราขอ
แม้กระทั่ง ใจ เย็ดแม้กระทั่งใจเย็ด
เออของแบบฟูๆได้ไหมอะ
ขอฟูฟูได้เลย
แบบ เขาเรียกอะไรนะ
นี่ไง
Netherite
นี่ไงโอ้โห
อ้าว
ของฟูฟูเดี๋ยวปรับ time set อะ
เออต้องอย่างนี้สิตื้อ
time set time set อ่า day อ่ะโห บอกรักเราที
ฉันอยากมีบ้านที่ Nether อะ
อยากมีบ้านที่ Nether
โอเคฉันบอกเธอเธอต้องทำบ้านที่ Nether ให้เรานะ
ได้ได้จุ๊บจุ๊บ
โอเคนะสัญญานะจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห เฮีย มึงหยุดดีคิมวิสัท
บอกรักเราเหรอ
ผมขออภัยนะครับหยาบ
เขารักเธอนะตัวรักที่สุดเลยอะตัว
ใช่
ฉันรักครับ
คุย คุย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 ทุกคนคุยคุย คุยโอ
เนี่ย้
ทำคลิปเหี้ยอะไรเนี่ยทุกคน
เอ๊ะ พูดผิดหรือเปล่าว่า Nether
Nether ก็นี่ไง Nether โหดูดิ
เอาพูดผิด
ซอมบี้ ต้องเอาอะไร ดีเอ็นนะ
ไม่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 ฉันพูดผิดตอนแรกฉันจะพูดว่า The End แต่ฉันพูดว่า Nether จะขอโทษขอโทษ
โห นี่นี่นี่มาเลย ตรงนี้มี ดี เอ็น ตรงนี้มี ดี เอ็น นี่ทุกคนนี่นี่นี่มามาผมจะพาแม่ง
ขอโทษขอโทษฉันพูดผิด
ผมจะพามันจบเกมไม่ทุกคนนี่นี่ตรงนี้เลย ชึบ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  ไม่เป็นไร
ฉันฉันอยากมีบ้านที่ The End ไม่ใช่ Nether
ไม่เป็นไรมานี่ มานี่ทุกคน ชึบชึบเนี่ยโอ้ยปึ๊บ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 โห
สวย
อย่างกับ Warden นะทุกคนบอกเลยปึ๊บปั้มเอ้า
อืม
ว้าไปแล้วทุกคน โหดูเหมือนว่า โหสวยจริงทุกคนผมชอบ shader กับ resource pack นี้ด้วยใครชอบเหมือนผมไหมทุกคนชอบอ่ะชอบจริงอ่ะชอบชอบชอบนะครับเธอเองชอบนะครับเธอชอบนะครับเตงรักนะครับจุ๊บๆ
เออตอบไปเลยตอบไปเลย เฮ้ยเธอมันพวกมันพวกมันไม่มันมันจะจะมองหน้าพวกมันไม่ได้พวกมันมาตบฉันจะมันมาตบฉัน
ไม่ใช่ หืม เอาบ้าน เอาบ้านเหรอเนี่ย
พวกมันมาตบฉัน
เอาบ้านเหรออุ้ยอุ้ยมันน่ากลัวมากทุกคนดูดิแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันแบบมันมันมันกงตูดด้วยอ่ะ
ใช่ ก่อนที่จะบ้านเราต้องเคลียร์มังกรก่อนฉันไม่อยากมีบ้านแล้วไม่มีมีมังกรมาคอยตอดฉันจะไม่ชอบ
โอ้โห ได้เลยโหปั๊มปั๊มเอาตึมตึม โหความแม่นความแม่นความแม่น
ป่วย
เออหือ เออหือ เอาตรงนี้ไม่แม่นปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ไม่น่าจะโดนนะทุกคนเพราะตรงนี้มันยากมากทุกคนเพราะว่ามันต้องยิงแบบ ต้องยิงย้อยๆอ่ะเออปุ๊บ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  ปั๊มย้อยๆยังไม่ค่อยจะโดนเลยทุกคนโอ้โหดูดิยากจริงแบบยากจริงเลยเธอ ปับ
เออตีมัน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 
ปั๊มนี่ไงโอ้โห มา เอามัน
นี่ฉันตีมันอยู่ฉันตีมันจะตายจะตายก็จะตาย
โอ้ฆ่ามัน ฆ่ามันโอ้โหเลยทุกคนฮึบ
เอ
ตีมันตีมันทุกคน
โอ้เราตายเลยอ่ะ
โห เอาเอาตายอ่ะมันตายเหรอทุกคน
อยาก เอา ที พีไปหาที่มันเนี่ย
T P A S P ครับ
นี่ไง เออ
enchant at A
มึงตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อ่า enchant at A sharp
มังกรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
sharpness ห้านี่ไงทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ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 
เจอกูเจอกู
ปึ๊บ โห ยาวทุกคนยาว โหมา
ดีดหาแม่มึงเหรอ
โกโกโกคิมต้องรอดโกคิมต้องรอด โห
อีดอกเจ็ดช้างเจ็ดอีดอก
มีวิธี ฆ่า
ไม่ไง
โอ้ย มี วิธี วิธี เอาเอ่อฆ่า
มาสิฮิฮิ
ง่ายๆอยู่
มา มึงมานี่มึงมา
เอา เอาไป เฮ้ยอะไรมันเลื้อนขนาดนี้เลยเหรอ
วิธีง่ายๆเอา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 วิธีง่ายๆวิธีไหน
บอกรักเราสิหวานหวาน โอ้โหเยี่ยกู
วันว่าเลยเหรอ
เออ
ได้เลย Warden เขาคนรักตัวเองนะคนรักที่สุดเลยเขาบอกเขารักถึงแม้ตัวเองจะเป็นยังไงก็ยังรักนะคะคนรักที่สุดเลยตัวเอง
Q S คนเฮียไม่ได้เขินไว้คุณ
น้องวอร์เดนโอ
สำเนียดว่ะ
้
สำเนียดจัดเลยอ่ะโอ้โห
ยรักนะจ๊ะ
ปับ
เนี่ยบอกแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนโอ้โหแสงสวยเวอร์
สร้างบ้านให้หน่อยสร้างบ้านให้หน่อย
แสงสวยเวอร์ทุกคน แสงสวยจริงโอ้โหแบบ สวยเวอร์ทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบ สร้างบ้านมันแล้วผมจะขังมันให้ตายห่าไปเลยทุกคนคอยดูนะ เชิบเชิบแล้วก็ทับ set set เอ่อ set
สร้างบ้านด้วย obsidian เลยเหรอนี่แข็งแรงน่าดูเลยนะเนี่ย
bedrock bedrock ไม่ใช่ obsidian bedrock ไอสัตว์ นี่ทุกคนเข้ามา มึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาว่ะ มึงมึงเข้ามาว่ะ วอ มึงเข้ามาว่ะ
เฮ้ยไม่มีประตูเหรอฉันอยากได้ประตูด้วยอ่ะ
โอ้ได้เลยประตูได้เลย ได้เลยที่รัก แป๊บนะ มึงโดนกูแน่ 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 ทับเซต ที เอ็น ที บับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันหักหลังชนมันหักหลัง
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเท่านี้กันใครที่อยากเห็นก็ไลค์กดแชร์กด
เฮ้ยมันจุกกระชากมันยังจุกกระชาก
กด subscribe แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับมาอีกทีนึงว่าอีกทีนึงว่า
โอ้ยก็หาย เฮ้ยตัวนึงตัวนึง
อีกทีนึงว่า
เฮ้ยตัวนึง
สา มสี่คุณเป็นกระจอกปาบ
โอ้ ย
โอเคทุกคน บ๊ายบาย
You think I'm such a happy person? No, you are wrong by saying my laughter is louder than you. Shut your freaking mouth. No one.